บีบหัวใจทาสหมา สาวใจโหด ใช้น้ำร้อนราด หมวยเล็ก น้องหมาไซบีเรียน โซเชียลลุมด่า หลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนำสุนัขไซบีเรียน เจ้าหมวยเล็ก ผูกไว้ในห้องน้ำ ก่อนนำน้ำร้อนมาราด ทำให้สุนัขถึงกับร้องโหยหวนอย่างน่าสงสาร แถมยังพบบาดแผลเต็มตัว กรณีหมวยเล็กนะคะ เป็นหมาไซบีเรียน และปรากฏว่าโดนเจ้าของคือน้องบิวเอาน้ำร้อนราดเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเธอทำไปแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เธอจะเปิดใจด้วยนะคะ น้องบิวเป็นผู้หญิงที่เอาน้ำร้อนราด อย่าโกรธกันนะ คนสาปน้องเยอะมาก แล้วหมามันท้องหนึ่งเดือน น้องบิวก็ท้องสามเดือน ทุกคนคะ ท้องกับท้อง แต่เดี๋ยวจะบอกบิวซึ่งตั้งท้องอยู่ เอาน้ำร้อนราดหมาท้อง คำถามคือ ด้วยความเคารพนะคะ คนไทยจะเชื่อกฎแห่งกรรม ลูกในท้องเธอล่ะ แล้วหมามันก็ท้องด้วย ในคลิปเนี่ยนะคะ มีเสียงโหยหวน หมาตัวนี้ชื่อว่าหมวยเล็ก คือตอนแรกเราดูเนี่ย เหมือนหมามันยังไม่รู้สึกเพราะขนมันเยอะ มันเลยสะบัด แต่หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นว่ามันร้องเหมือนคนน่ะ แล้วมันดิ้นจนกระทั่งสายรัดมันหลุดน่ะ ทุกคนคะ หลังจากนั้นปรากฏว่าน้องบิว เธอโพสต์ข้อความนะคะ โดยหลังจากเกิดเรื่องค่ะ ทุกคนก็เลยบอก เฮ้ย ดูจากในคลิป เหมือนหมามันไปกินขนม ล่าสุด ข้อมูลที่บิวได้ออกมาชี้แจง ทุกคนคะ บิวบอกว่าอย่างแรกเลย คือขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และบิวเองไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ตอนแรกเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ หน้าสุดท้ายตอนแรก เอ๊ะ หรือว่าตอนแรกเราคิดว่ามันไม่ได้โดนน้ำร้อนราด พอหน้าสุดท้ายเธอเขียนว่าขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะ ส่วนการดำเนินคดีทางกฎหมาย ให้เป็นไปตามขั้นตอนได้เลยค่ะ ไม่มีใครราดน้ำร้อน เพราะหมาขโมยขนมหรอก ดูแบบนี้ก็คิดว่าเอ๊ะ หรือเธอไม่ได้ราดน้ำร้อน แต่จริงๆแล้ว เธออาจจะต้องการสื่อว่าเธอหนักราดน้ำร้อน แต่ปมน่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องหมาขโมยขนม ทุกคนคะ ดิฉันไม่ให้เสียเวลากลับมาตรงนี้ สังคมกำลังกระหน่ำซ้ำเติม บิวอย่างอื้ออึง อื้ออึงขนาดไหน ถ้าทุกคนดูข้อความที่บิวเขาเขียนขอโทษ แต่ปรากฏว่าคอมเมนต์ที่เข้าไปรุมสาปเธอเนี่ยนะคะ เยอะมาก ดูตัวอย่างคอมเมนต์เอาแบบที่อ่านได้ มีบางข้อความบอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดบิวต้องไปขอโทษหมวยเล็ก ก็คือหมาไซบีเรียนที่โดนน้ำร้อนราด หรือบางข้อความเปิดไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ หมาดื้อก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาน้ำร้อนไปราดมัน ถ้าดูจากในคลิป หลายคนเองก็เลยรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย บางคนบอกบิวไม่สมควรจะโดนให้อภัย เปิดคอมเมนต์อื่นๆขึ้นมา แล้วดูหมาตอนมันหนีหัวซุกหัวซุนนะคะ ทุกคนคะมันปวดมากไม่ต้องอะไรหรอก เราโดนน้ำร้อน เรายังปวดทรมานเลย แล้วมันหนีจนกระทั่ง เชือกไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าแกนกลางใส่ทิชชู่น่ะเขามัดเอาไว้ตรงนั้น หมามันดิ้นจนเชือกหลุด แล้วมันหลบเข้ามุม ทุกคนคะ วันนี้มีทางทีมข่าวเจอน้องบิวแล้วนะคะ และเป็นครั้งแรกที่บิวจะเปิดใจกับเรื่องทั้งหมด โดยวันนี้ สื่อไปหาบิวเลย โดยตอนแรกบิวก็ชั่งใจอยู่นานว่าควรจะคุยกับสื่อหรือเปล่า สุดท้ายเขาติดต่อกลับมาบิวก็เลยเปิดใจทั้งหมดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น นักข่าวได้ถามบิวว่าบิวถามจริงๆเนี่ยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น บิวบอกพี่ความเป็นจริง หนูท้องสามเดือน แล้วในระหว่างที่หนูท้อง หนูมีภาวะแท้ง หนูเครียดกับเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยเบื้องต้นหนูต้องออกจากงาน รายได้หนูก็ไม่มี คือถามบอกบิว แต่ที่ทุกคนอยากรู้คือหนูทำกับหมาเนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่าพี่รู้ไหม ก่อนหนูจะทำกับหมา หนูคุยกับผัวหนูแล้ว บอกเธอ บ้านเรานะเลี้ยงหมาไว้หลายตัว จริงๆหมาบ้านนี้มีสี่ตัวนะคะ ตัวหมวยเล็กเนี่ยเป็นหนึ่งตัวเท่านั้น และปรากฏว่าเหตุการณ์ทั้งหมด เธอบอกไหนจะต้องออกจากงาน ภาวะเรื่องการใช้เงินมันเลยอยู่กับเธอ เธอต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูหมา ตกเดือนละสองหมื่น สองหมื่นนะคะ วันนี้บิวบอกบิวเครียด เพราะเนื่องจากบิวต้องจ่ายค่าหมาเนี่ย ทุกคนคะ เดือนละสองหมื่น ไหนจะมียาฆ่าเห็บหมัด ไหนจะค่าทำหมัน ไหนจะต้องดูลูกซึ่งปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ด้วย และที่สำคัญสามีเคยบอกกับหนูว่าจะรับผิดชอบ แต่สามีก็รับปากเฉยๆ แล้วก็ยังไม่หาเงิน เราก็เลยทะเลาะกันเป็นประจำ เคยบอกว่าเธอ เธอต้องเอาหมาออกจากบ้าน ถ้าเธอไม่เอาหมาออกจากบ้าน ฉันจะราดน้ำร้อน ปรากฏว่าสามีก็ยังนิ่งเฉย ทุกคนคะ อันนี้ดิฉันไม่ได้เข้าข้างคนท้องนะ เพราะเอาจริง คนท้อง ถ้าใครเคยท้องอารมณ์เหวี่ยงมีไหม อารมณ์น้อยใจ ประเด็นคือเขาก็ยอมรับว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยมันเหมือนจะอารมณ์เหวี่ยงใช่ไหม แล้วอารมณ์ในตอนที่ทำเนี่ย ถามว่าตอนนั้นเธอคิดอะไร เพราะหนึ่งเคยบอกผัวพี่ที่ต้องเอาหมาออกจากบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่ยอมเอาออกค่ะ จนกระทั่งสุดท้าย หมาก็ไม่ยอมหาบ้านใหม่ให้ ที่สำคัญหมามีสี่ตัว สี่ตัวมีหมาแก่หมาหนุ่มหมาตัวเมีย และกำลังติดสัดด้วย มันก็คือไซบีเรียนน่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ มันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ เธอก็บอกเธอไม่ไหวแล้ว เธอเลี้ยง เธอบอกว่าเธอเลี้ยงหมาตัวนี้มาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า วัน และขณะเดียวกัน เธอเลี้ยงดูมันมาเป็นอย่างดี ยอมรับว่าสามียังรั้นจะเลี้ยงต่อ เธอเองก็เลยคงจะเกิดอารมณ์น้อยใจ เจ็บใจ นักข่าวถามบอกว่าแล้วหมามันเจ็บขนาดนี้มันท้องด้วยเนี่ย หนูรู้หรือยัง ทุกคนคะ วันนี้เธอเปิดใจ เธอบอกว่าหนูไม่รู้จริงๆ มันจะมีภาพเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ใช่ไหม ของน้องหมาเนี่ย เธอบอกว่าเธอเพิ่งรู้หลังเป็นข่าว ถามว่าทำไม ทำไมเพิ่งรู้ละบิว บิวบอกว่าผัวหนูไม่ยอมบอกอีกพี่ ผัวหนูเนี่ย เอาทางด้านของหมวยเล็กไปให้หมาข้างนอกทับ จนกระทั่งมันท้องหนึ่งเดือน หนูก็เพิ่งมารู้จักข่าว และที่สำคัญ บอกเธอราดน้ำร้อนมันเนี่ย เธอบอกว่ามันไม่ใช่เพราะพฤติกรรมที่หมวยเล็กมันแย่งขนม มันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรอ ปรากฏว่าบิวบอกมีพี่ ก็คือมันเคยงับหน้าลูกหนู ตอนที่เล่นกับลูกหนู มันพฤติกรรมก้าวร้าว เราไปฟังสิ่งที่บิวเปิดใจกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ โดยบิวได้พูดไว้ว่าดังนี้นะคะ ปัญหาก็คือตั้งท้องไม่สามารถทำงานได้ไม่มีรายรับ สองคือมีหนี้สินส่วนตัวอยู่แล้ว สามก็คือรายได้อะค่ะ ไม่มีการกินอยู่ในชีวิตประจำวันน่ะ คือมันก็ต้องมันไม่ไหว พอทีเนี้ยวันนั้นน่ะจุดฟิวขาดของเราคือ มันดื้อด้วย บิวอะอารมณ์ฉุนมาก แบบว่ามันดื้อมาก อันดับที่สองก็คือ ฉันก็ไม่มีเงินจะเลี้ยงแกแล้ว แล้วแบบว่า แอนอะแฟนเราใช่ไหม เขาก็เหมือนกับว่าไม่หาบ้าน ใช่ เราก็เลยบอกเขาไปว่า เดี๋ยวเราอะจะเอาน้ำร้อนราดหมานะ ถ้ายังไม่หาบ้านให้หมา เหมือนเราจะทารุณมันน่ะ เออ เพราะเขารักหมามาก ตอนแรกน่ะ ก็คือขู่มาหลายครั้งแล้ว ที่ทำน่ะ ไม่ได้ประชด ทำน่ะ บีบคั้น ใช้คำว่าบีบคั้น อย่าใช้คำว่าประชด ก็คือคลิปนั้นน่ะ บิวส่งให้สามีบิวคนเดียว แต่สามีบิวน่ะ เขาเอาไปเผยแพร่จนออกมาเป็นข่าวใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่เป็นข่าวน่ะ จะไม่มาพูดมาโพสอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะต้องขอโทษใคร สิ่งที่จะต้องขอโทษก็คือหมาของเราแค่นั้นเอง ส่วนคนอื่นน่ะ พอเรื่องมันใหญ่น่ะ พอภาพมันถูกตีแผ่ไป ให้สังคมรับรู้ และสังคมเห็นแล้วสงสารหมามากขึ้น เฮ้ย อันนี้เราเข้าใจ ว่าเราอ่ะต้องขอโทษสังคม เราเข้าใจตั้งแต่แรกว่าเราทำผิด แต่เราเข้าใจว่าเราต้องขอโทษสังคม มันเป็นเรื่องที่สังคมได้รับภาพความรุนแรง แต่ก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ได้มาตีแผ่สู่สังคม เรายังไม่รู้ว่าเราต้องขอโทษใคร แต่เราต้องขอโทษหมาของเราอยู่แล้ว หนูทำผิดจริง และตอนที่หนูทำน่ะ หนูเลี่ยงไม่ได้ที่หนูจะพูดว่าหนูใช้อารมณ์ทำและตั้งใจทำจริงๆ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว หนูรู้สึกผิดทันที แล้วหนูก็ไม่ได้มีความคิดว่ามันดี มันเลิศ หนูรู้สึกว่ามันไม่ดี แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอีก แล้วก็ไม่ได้มีใครสนับสนุน support ความคิดเรา บางคนด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เราเชื่อว่าทุกคนน่ะ เป็นเหมือนกันแหละ พ่อแม่เลี้ยงมาดี แต่ว่าคิดไม่ดีและทำตัวไม่ดีในวินาทีนั้นๆเอง เพราะฉะนั้นก็พ่อแม่เราเลี้ยงมาดีจริงๆ อย่าด่าพ่อแม่เรา เราขอโทษสังคม นี่ค่ะ นี่คือการเปิดใจของเธอ และล่าสุดนะคะ ปรากฏว่ากลุ่มที่รักสุนัขไปแจ้งความดำเนินคดีกับเธอ สามีเองก็หาบ้านให้น้องอยู่แล้ว ปรากฏว่ามีผู้ใจดีนำน้องไปเลี้ยงดูค่ะ อาการของน้อง แผลมีจริงๆ ตามเนื้อตามตัวนี้นะคะ ประมาณนี้